ช่องไม่ดังแต่ตังเข้า อยากรู้วิธีทำยังไง ฝากกดหัวใจกดคอมเมนต์ เพิ่มคลิปนี้ไว้ในรายการโปรดแล้วฝากกดแชร์ กดติดตามเจี๊ยบสั่งสมองรวยก่อนที่จะฟังนะคะ หลายคนคงเคยเป็นแบบเจี๊ยบนะ เมื่อก่อนเจี๊ยบมีความกังวลว่าเราเนี่ยไม่มีใครรู้จัก แล้วเราเนี่ยก็ไม่ดัง คนติดตามช่องเราเนี่ยก็มีน้อยมีไม่เยอะ แล้วเราเนี่ยจะสามารถ ทำเงินได้ยังไงจากช่องของเรา ทุกคนไม่ต้องกังวลเลยนะคะ เพราะว่าถ้าคุณรู้สิ่งนี้ คุณจะเลิกใส่ใจนะว่าช่องคุณจะดังไหม คนติดตามจะเยอะไหม มันจะสามารถทำเงินให้กับเราไหม จะขายของได้ไหม คุณจะเลิกกังวลสิ่งนี้ไปเลยนะคะ เพราะว่าสิ่งที่เจี๊ยบค้นพบก็คือแล้วก็ทำแล้วนะคะ ทำให้มี คนทักเข้ามาแล้วก็ใช้บริการเรา ลองสิ่งนี้นะคะ ให้คุณโฟกัสที่ การแก้ไขปัญหาให้กับผู้คนเท่านั้น นะ โฟกัสที่ อะไรบ้างที่คุณสามารถทำได้ อะไรบ้างที่คุณสามารถช่วยเหลือและแก้ไขปัญหาให้กับผู้คนได้ นำเสนอทางออก แบ่งปันความรู้ มอบวิธีการให้กับเขา ให้เขาได้นำไปใช้ แล้วให้เขาเนี่ยเกิดผลลัพธ์ดีๆในชีวิต หลังจากนั้นเขาจะเริ่มติดตามนะ คนเหล่านี้นะคะ ก็คือคนที่ ชอบเหมือนกับเรา ชอบ ถ้าเขาชอบธรรมะ เขาก็จะมา ติดตามเรานะ เพราะว่าเจี๊ยบจะมาในสายนี้ สายมูสายพิธีกรรม สายจิตอธิษฐาน สายปฏิบัติแนวทางนี้ เขาก็จะดึงคนเหล่านั้นมา เมื่อคนเหล่านั้นนะมาติดตามเรา แล้วเราเนี่ยนะคะได้โพสต์คลิปทุกวัน แชร์แบ่งปันทุกวัน เขาก็จะมองเห็นสิ่งที่เราเนี่ยสามารถทำได้นะ แล้วเขาเนี่ยนะก็ต้องการที่จะ พูดคุยนะหรือปรึกษาอะไรกับเราเนี่ยเพิ่มเติมเนี่ยเขาก็จะทักเรามาเอง และนั่นค่ะคือโอกาสแล้วก็เป็นหนทางหนทางหนึ่งที่เจี๊ยบใช้แล้วทำให้เจี๊ยบนะมีรายได้นะเข้าจากการที่เราไม่สนใจเลยว่าคนติดตามเราจะเยอะหรือน้อย ไม่ได้สนใจเลยว่าเราจะดังหรือไม่ดัง แต่สิ่งที่เจี๊ยบสนใจคือฉันจะแก้ไขปัญหาให้กับคนเหล่านี้ได้ยังไงให้กับกลุ่มเป้าหมายของฉันได้ยังไง ฉันสามารถแก้ไขปัญหาในชีวิตของฉันได้อะไร อะไรที่ฉันปลดล็อก ฉันจะนำเคล็ดลับนั้น เทคนิคนั้น เอาออกมาเล่าต่อ ออกมาบอกต่อให้กับผู้คน ลองทำสิ่งนี้ดูนะคะ ทุกคน แล้วทุกคนจะได้ไม่ต้องเป็นเป็นกังวลอีกว่า เออ ฉันจะต้องแบบว่ามีคนฟังเยอะหรือเปล่า หรือว่าคน คนน้อย คนดูน้อย คนติดตามน้อย คนทัก คนคอมเมนต์น้อย ไม่ ไม่เกี่ยวเลยค่ะ เพราะว่ามันอยู่ที่ผลลัพธ์ในชีวิตของเราค่ะทุกคน